สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพามาสืบค้นข้อมูลด้วย Google นะคะ ซึ่งโปรแกรม Google เนี่ยเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลที่ได้รับความนิยมสูงอันดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาที่ google.com แล้วจะมีหน้าตานี้นะ ให้เราคลิกที่ช่องค้นหาตรงนี้ แล้วพิมพ์ข้อมูลที่ต้องการค้นหาได้เลยค่ะ นะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะค้นหาด้วยเสียง ก็สามารถคลิกที่รูปไมค์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับการที่เราค้นหาในสมาร์ทโฟน หลังจากที่เราพิมพ์แล้วเราก็คลิกที่ค้นหาด้วย Google หรือว่ากด Enter บนแป้นคีย์บอร์ดได้เลยนะคะ เขาก็จะแสดงข้อมูลจากที่เราค้นหาออกมาในลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลต่างๆที่ Google รวบรวมมาให้นะคะ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่แสดง ถ้าเกิดว่าเราต้องการค้นหารูปล่ะ เราทำยังไง ง่ายมากเลยค่ะ เราก็แค่คลิกที่ค้นรูปลองคลิกดูนะคะ พอคลิกที่ค้นรูปแล้วปุ๊บ ก็จะมีข้อมูลรูปภาพต่างๆ ที่เราพิมพ์เข้าไปเมื่อสักครู่นะคะ ออกมาเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดูข้อมูลตรงไหน เราก็ใช้เมาส์ไปคลิกได้เลยค่ะ ก็จะมีลักษณะออกมาแบบนี้นะคะซึ่งเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เราค้นหาเมื่อสักครู่ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะค้นวิดีโอล่ะ เราจะทำยังไง Google ทำได้ไหม ทำได้เช่นกันค่ะ ให้เราคลิกที่วิดีโอเลย ก็จะแสดงข้อมูลวิดีโอออกมานะคะ ตรงนี้นะ เมื่อเราคลิกที่ลิงก์วิดีโอที่เราต้องการดูแล้วก็จะปรากฏข้อมูลประมาณนี้ออกมานะคะ นอกจากนั้นแล้ว Google ยังสามารถที่จะค้นหาแผนที่ หรือว่าข่าวสารอื่นๆได้ด้วยนะคะ ให้น้องๆลองไปใช้งานดูนะคะ